<coughs> แม่เขาต้มสดน้ำทั้งสองตัวครับ เนี่ย ปลาตัวที่เราดักวันนั้น สองวันที่แล้ว นี่ครับ อย่างตัวเป็นเนื้อขังไว้ อันนี้ก็ ตัวใหม่ <coughs> ตัวใหม่ก็จะเอาไปขังไว้อีกครับ ให้กลิ่นคาวมันหมดไปก่อนค่อย เอามาทำกับข้าวครับ ไหนแซ่บๆเนี่ย แซ่บๆสดน้ำห่อนๆจักหน่อย สวัสดีครับ ขังไว้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับนี่ แม่เขา หลังจากที่ เอาปลา ดอกเกล็ดปลาแล้วครับ ก็แกงใส่หน่อไม้ครับ นี่แซ่บๆ เอฟ ซี ทุกคนมากินด้วยกันครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับ เอฟ ซี ทุกคน แกงใส่หน่อไม้ ปลาคอใหญ่ครับ นี่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ หาปลามาก็ทำเมนูนี้แหละครับ ทำกินแบบบ้านๆง่ายๆครับเดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยแล้วครับ นี่ครับ แซ่บด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนครับนี่ แม่เขาทำกับข้าวใส่ ใส่หน่อไม้ครับเนี่ยปลาช่อนที่เรา ทำกิน แม่เขาถอดเกล็ดเมื่อกี้ นี่ครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เลยกดติดดิ่งด้วยนะครับแซ่บๆด้วยกันครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ ส้มครับ แซ่บ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ มากินด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ แซ่บๆ ร้อนเลยครับ